เดือนนี้ทั้งเดือน หุ้นร่วงแล้วร่วงอีกนะครับ ราคาหุ้น หล่นลงมา เดี๋ยวดูก่อน ราคาหุ้นเนี่ยหล่นลงมาจนถึง 1,175.45 นะครับแล้วก็คาดว่าจะลงมาถึง 1,000 นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเช่น แผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ นะครับ ก็กระชากให้หุ้นช่วงบ่ายนี่ นิ่งสงบเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นเหตุการณ์ที่ มัน ห้ามไม่ได้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็น ปัจจัยให้หุ้น ร่วงลงมานะครับ แล้วก็ประกอบกับ ทางอเมริกาก็ ขึ้นภาษีอะไรต่างๆเรื่องการสินค้านำเข้าอะไรพวกนี้ก็ทำกระชากให้ดัชนีของ เซ็ต ร่วงแล้วร่วงอีกนะครับ <coughs> ผมพยายามคัดหุ้นให้ดีที่สุดนะครับเอามาพิจารณาก็ได้ไว้ ประมาณสัก9 ตัว 10 ตัว แต่ว่าก็คัดเอาที่มั่นใจไว้อยู่เพียง5ตัวนะครับทีนี้ก็จะมาดูตั้งแต่เริ่ม ดูตัวแรกก็คือ AIRA นะครับ AIRA นะครับเอามาพิจารณาดูกัน IRA นะครับก็ตอนนี้ ริบบิ้นยังเป็นสีแดงอยู่แล้วก็แพทเทิร์น49ก็เข้ามาเป็นวันที่4นะครับ DE ก็ชี้ขึ้น KDJ ก็ชี้ขึ้น มีรายใหญ่ก็อยู่ถึง 75% นะครับ ทาง Signal ก็สวยนะครับ Signal ก็สวย LBS ก็สวย TE ก็สวยแล้วก็ MACD ก็สวยนะครับ ก็ ราคาก็ไม่แพงด้วยก็น่าเล่นนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็รู้กันนะครับ ตัวถัดมาก็ FTI FTI เพิ่งจะกลับตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จนมาถึงแพทเทิร์น49อยู่ที่วันที่7นะครับอยู่วันที่7เงินทุนไหลเข้ายาวมา2สัปดาห์นะครับงานรายใหญ่อยู่ที่ 31% Signal สวย นะครับ MACD ก็สวย นะครับตัวต่อไปก็ BC อันนี้เป็นหุ้นกลับตัวนะครับเพราะว่าหุ้น หุ้นเป็นแนวโน้มขาลงมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว นะแล้วตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นกลับตัวมาจากสัปดาห์ก่อนนะครับไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็กลับตัวมาเมื่อสักสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วนี้ มีรายใหญ่อยู่ที่ 25% นะครับ Signal สวยครับฝั่งทางนี้สวยทุกตัวนะครับ ตัวถัดมาก็ GFPT ตัวนี้ก็สวยนะครับ GFPT เป็นหุ้นกลับตัวนะครับเป็นหุ้นกลับตัวเปียกแต่ไม่มีรายใหญ่อันนี้ก็เก็บไว้พิจารณาดูนะครับผมก็จะต้องมาร์กไว้ก่อนว่า ยังไม่น่าสนใจนะ สำหรับผมนะครับ ก็จะเป็นไอร่าซะมากกว่านะครับ ตัวถัดมาก็เป็น NCAP NCAP เป็นแนวโน้มขาขึ้นและยังยืนอยู่แนวโน้มขาขึ้นนะครับ รายใหญ่มีอยู่ถึง 80% รายใหญ่มีอยู่ถึง 80% นะครับ80 กว่า 85% นะครับ 85% แล้วก็ สัญญาณสัญญาณสวย LBS ก็สวย MACD ก็สวย ครับเป็นที่น่าสนใจนะครับ ตัวถัดมาก็ Home Pro นะครับ HMPRO HMPRO สวยครับได้ยินข่าวว่าร่วมทุนอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ Home Pro ก็น่าสนใจครับแต่ไม่มีรายใหญ่ครับ ยิ่งเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนี่ Home Pro ก็คงจะขายดีขึ้นนะครับ ตัวถัดมาก็ GLD GLD ขึ้นมายาวเลยนะครับขึ้นมายาวเหยียดเลยฉะนั้น ก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะร่วงนะครับถ้าอย่างนี้เราเข้าไปดูความแข็งแกร่งในตลาดนะครับ ความแข็งแกร่งในตลาดเป็นอย่างไร โอ้ สวยครับแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ ตัวนี้สวยโอเค GLD นะครับตัวถัดมา GOLD 19 GOLD 19 ตัวนี้ก็สวยครับขึ้นมายาวเลย ขึ้นมายาวเลยแนวโน้มขาขึ้น ฝั่งสัญญาณสัญญาณสวยทุกตัวมีเงินทุนรายใหญ่อยู่ที่ 30% นะครับ สวยครับ TTB ตัวต่อไปก็ TTB TTB เพิ่งกลับตัวนะครับเพิ่งกลับตัวมาได้ 3-4 วันนี้เองนะครับ รายใหญ่ยังน้อยอยู่นะครับรายใหญ่ก็แค่ 9% นะครับถ้าขึ้นมาถึง 25% ก็น่าเล่นต่อยาวนะครับ สัญญาณสัญญาณตอนนี้เพิ่ง เกิดแท่งแดงนะครับเพิ่งเกิดแท่งแดงต่อไปก็จะเป็นแท่งสีน้ำเงิน น่าติดตามครับ TTB นะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็น KTB KTB สวยครับเป็นหุ้นกลับตัวมา2 สัปดาห์แล้วนะครับ ฉะนั้นหุ้นที่มาร์กไว้ก็จะมี KTB GLD นะครับสวย อันนี้สวยอันนี้สวยนะครับอีกตัวหนึ่งก็ True นะครับ True ก็สวย ไอร่าก็สวยนะครับ1 2 3 4อีกตัวก็จะคงจะเป็น Home Pro นะครับ Home Pro Golden Gold 19นี่ก็สวยนะครับ Gold 19 1 2 3 4 5 คัดไป5ตัวครับ คัดไว้5ตัวก็มี AIRA IRA นะครับ ตัวที่1ตัวที่2ก็เป็นTrue นะครับเป็นของ True ตัวที่3ผมคัดไว้ก็เป็น GLD ตัวที่4 GOLD 19 ตัวที่5ก็เป็น KTB นะครับ โอเคครับ พบกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ